สวัสดีครับ วันนี้เพิ่งได้รับ สินค้าที่สั่งจาก GMM ครับ ก็ อันนี้ครับจะเป็น box set อัลบั้มชุดใหม่ของลาบานูนครับ ตัวนี้เห็นบอกว่าเป็น ตัว limited ด้วยครับ เพราะว่า ผลิตจำนวนจำกัดครับ ก็ถ้าใครสั่งไม่ทันก็ อาจจะไม่ได้ของไว้ครอบครองเลยนะครับ ก็เลยอยากเก็บก็เลยซื้อมา ชุดหนึ่ง เดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมกันว่า มีอะไรบ้างครับ ในอัลบั้มชุด เดลิเวอรี่ อัลบั้มชุดที่ 9 ของวงลาบานูนครับผม อันนี้ราคาอยู่ที่ 350 บาทนะครับ ก็ไม่รวมค่าส่ง แต่ พอดีผม สั่งผ่าน Shopee ครับ เลยได้โค้ดส่วนลด มา ได้โค้ดส่วนลดเหลืออยู่ราคา 200 เอ้ย ไม่ใช่ 300 กว่าบาทครับ ก่อนนะ ผมดูกัน ก็ได้ส่วนลดค่าส่งไปครับ ก็เหลืออยู่ประมาณ 347 บาท มั้ง ถ้าจำตัวเลขไม่ผิดนะครับ ก็ ห่อมา มี กันกระแทก มี ใบเสร็จรับเงิน ครับ อย่างที่บอกราคาจะอยู่ที่ 350 บาท ไม่รวมค่าส่งนะครับ แต่ว่าผมได้โค้ดส่วนลดจาก Shopee ผมเลย ลดเหลืออยู่ประมาณ 347 บาท ตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าสินค้าหมดแล้วหรือยังนะครับ เขาขายหลายช่องทางนะครับ ทาง GMM ขายหลายช่องทางลอง search หาดูใน Shopee ก็ได้ Lazada ก็ได้นะครับ หรือว่าทาง ลองไปหาข้อมูลดูทางเพจของ LABANOON ดูก็ได้ครับ มี อาจเสียงดังรบกวนหน่อยขออภัยด้วยนะครับ ครับ มีซีลมาอย่างดีครับ แกะดูข้างในเลย Box set สวยงามมากครับ ครับ เป็นรูปครับ อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ไปดูคอนเสิร์ตพี่ๆวงลาบานูนแล้วค่อยไปขอลายเซ็น ส่วนอันนี้ สวยงามครับผม ส่วนนี้น่าจะเป็นแผ่นซีดี ง่าย ไปเร็วๆเลยแล้วกัน เห็นเขาบอกว่าจะมีสติกเกอร์ด้วย นี่ไง ครับ เอาไว้ไปติดตาม กีตาร์ตามอะไรประดับไป เท่ๆครับ โอเค ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ Box set อัลบั้มชุดใหม่ของวงลาบานูนครับ อัลบั้ม เดลิเวอรี่ ใครยังไม่ซื้อก็ รีบ ไปสั่งจองกันนะครับ ช้าอาจจะหมดแล้วนะครับ เข้าไปดูใน Shopee ก็ได้นะครับ search ชื่อวงลาบานูนใน Shopee เลยครับ เดี๋ยวก็ขึ้นมา โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบ